สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทุกท่านมัดเชือกดาบไทยแบบกระดูกงูนะครับผมนะครับสามารถรูดแล้วปรับขนาดของห่วงได้นะครับผม จากนั้นเราก็เอาฝักดาบของเราขึ้นมานะครับผมแล้วก็สวมห่วงนี้เข้าไปนะครับนั่นแหละแล้วก็ดึงให้มันแน่นๆหน่อยนะครับกันมันเคลื่อนนิดนึงนะครับให้เชือกด้านสั้นเมื่อกี้นะครับมันอยู่ด้านบนนะครับส่วนเชือกด้านยาวด้านล่างนะครับเราก็จะกดมันไว้แบบนี้แล้วก็ม้วนทบเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะสอดขึ้นมานะครับเดี๋ยวขอจัดให้มันแน่นๆสักนิดหนึ่งกันมันเคลื่อนนะครับจากนั้นเราก็ม้วนทบเข้ามาแบบนี้ครับผมสอดมันขึ้นมานะครับดึงมานะครับเชือกมันอาจจะยาวนิดนึงนะครับเราก็ค่อนข้างที่จะใช้ความมุมานะพยายามหน่อยนะครับผมจากนั้นเราก็จะไล่ขึ้นมามันจะเป็นขดแบบนี้นะครับเป็นอีกอันหนึ่งที่เชื่อมกันไว้นะครับ แล้วก็ร้อยสลับกันไปมานะครับผมทำแบบในคลิปเลยนะครับ